ช่วงนี้เคนมันเป็นอะไรเนี่ย นั่งมองนาฬิกายิ้มอยู่คนเดียว หรือว่ามีสาวซื้อนาฬิกาเป็นของขวัญให้ ไปดูสักหน่อยสิ เคน นอกใจยุเหรอ ใครซื้อนาฬิกาให้ ฮะ
จะบ้าหรือเปล่า อันนี้มันนาฬิกาตัวดังนะ Redmi Watch สี่เนี่ย เนี่ยขนาดหน้าจอนะเนี่ย ยังตั้งเป็นรูปคู่เราไว้เลยเนี่ย
เออจริงด้วย
สวยไหมล่ะ
อ่ะเราซื้อมาเท่าไหร่ แพงมากแน่เลยเนี่ย
ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นราคาไม่ถึง สามพัน เลยคุ้มมาก แถมว่าดีไซน์สวยจอใหญ่ใส่สบาย เคนบอกเลยนะใส่ออกกำลังกายนะ โอเค คุ้มสุดๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากมือถือโทรเข้าออกเลือกเพลงเช็คสุขภาพผ่านแอปพลิเคชัน โหมดออกกำลังกายเยอะมาก เห็นฟังก์ชันการออกกำลังกายแบบต่างๆ โหมดกีฬาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างขึ้นไป พอเสร็จก็เช็คสถานะร่างกายได้เลยว่าเผาผลาญไปเท่าไหร่และกี่แคลอรี่นะเราดูได้หมดทุกอย่างเลย แถมยังไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆ ใช้ได้เกือบทั้งเดือนเลย
ตัวนี้ยูรีใส่ได้ไหมยูรีอะอยากออกกำลังกายเพราะว่าช่วงนี้รักษาสุขภาพใส่ใจเป็นพิเศษเลย มีกีฬาที่ยูรีเล่นได้ปะ
ได้ดิเหมาะเลยเหมาะกับการวัดการเต้นของหัวใจนะ การเต้นหัวใจเวลานอนหลับเนี่ยใช้ได้ดีเลย แถมยังใส่ลงว่ายน้ำเบาๆได้ด้วย ลึก ห้าสิบ เมตรอะยังใส่ได้เลย
อุ้ยสวยเลยอ่ะ มี จี พี เอส ไหมอะเคน
มีดิมาถามทำไมเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร เครื่องดีขนาดนี้แล้วของยูอะมีไหม
ลืมลืมซื้อมาเผื่อเลย เดี๋ยวต้องรีบไปกดอันสีขาวในตะกร้าให้นะเนี่ย
ไม่ไวๆนะ งั้นเครื่องนี้ยูยืมใส่ก่อน รีบกด